อู้พี่น้องงามแฮง
โอ้เป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง เป็นไงเนาะบาน
เก็บดอกใหญ่เพิ่นขึ้นเนาะ ใบตองปกเพิ่นครับ
คันบ่เปิดใบตองขึ้นก็บ่เห็นเลยจ้ะ
ดอกนั้นหัวหักเลย
มีแต่งามๆเลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยในเสาร์วันที่ห้าเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดจ้ามื้อนี้ทำสิมานบ่กับไปลุ้นนำกันจ้า
หลุนเมืองพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาทางภูพระลานสูงเนาะสาวกอย อำเภอน่าจะรวยพี่น้อง
ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง
สามดอกแรก
ผึ่งแดงเนาะ
ดอกงามๆเลยจ้า
อันนี้สิเป็นแดงสำเนาะ
จ้า ดอกนึงจ้า
แดงขาสั่นพี่น้อง แม่นอยู่บ่สกอย
ดอกเพิ่น
หลายสื่อเนาะ
จ้า
สามดอกครับหลุนเบิ้งพี่น้องว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ เขามากก็ได้เก็บสามดอก คือจังคือๆอยู่พี่น้อง อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
อู้กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง
จุ่มกำลังงามเนาะ
จุ่มกำลังงามเลยจ้ะ
อู้เสือเพิ่นบ่ซอกอยนี่
จีหน่อยเพิ่นจ้ะเสือเพิ่นก็มีคือกันจ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหน่อยเพิ่น
ดอกหน่อยก็โปกไว้คือเก่าครับ อันนี้เสือเพิ่นพี่น้อง
เสือเพิ่นจ้ะเป็นขาวๆเลย
เป็นขาวๆอยู่เนาะ
เพิ่นกำลังเดินเสือจ้ะ อู้ขาใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
ดอกงามๆเลยครับ อู้เนาะ
ตอนสอนแฮงจ้ะ
เห็ดกำลังเกิดเนาะ
กำลังออกจ้าจูมงามแฮงจ้ะพี่น้อง
ผลครับจูมหนึ่งพี่น้อง ใบตองปกเพิ่นเนาะ
โอ้ยดอกคนพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์ดอกงามแห้งพี่น้อง ดอกกำลังงามเนาะ
กำลังงามเลยจ้าพี่น้อง อุ้ยมีแต่แดงๆเนาะ
ยังคันผลตองบันไดอยู่เนาะ
ต้นใบตองจ้า
อุ้ยพี่น้องดอกกำลังงามเลยครับ
ขาเป็นขาเลยจ้า
ขาก็สมบูรณ์เนาะ
จ้า
ดอกสมบูรณ์ดอกงามพี่น้อง
นี่จ้า ดอกหนึ่งจ้า พกคนไว้จ้า
แดงยังคืงอยู่เนาะ
จ้า
แดงงามอยู่ครับ นี่พี่น้องที่เฮาหามาก็ กำลังได้อ้อหน่อยเนาะ
จ้า
หนุนไปน้ำกันเรื่อยๆครับ
อืม
เฮ็ดกำลังสิเกิดเนาะซอกอย
เพิ่นกำลังเกิดใหม่จ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นจ้ะ
ดอกยังคันผลตองแห้งบันไดอยู่เนาะ
พี่จ้า อุ้ยเสือเพิ่นได้นี่บ่าวนัดเป็นพี่จ้ะ
อืม
เป็นขาวๆเลย พักเพิ่นไว้จ้ะ
ที่ออกอีกอยู่เนาะนี่เนาะ
ดอกอีกอยู่จ้ะ นี่จ้ะดอกใหญ่แน่เพิ่น แต่ก็บ่ใหญ่บ้านแห้งเนาะเสือเพิ่นยังอยู่อยู่บ้านนะ
เสือเพิ่นได้พี่น้องขาวๆนี่เนาะ
ปลูกไว้จ้ะ ให้เพิ่นโป่งอีก
หนาหวานสองดอกครับ
ดอกงามแห้งจ้ะ
ดอกแข็งเนาะมื้อนี้บ่คือมื้อนั้นครับ
แข็งดีขนาดเลยจ้ะ
มื้อนั้นฝนตกห่ำเนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
มีแต่งามๆเลยจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า กำลังออกอีกจ้ะพี่น้อง
กำลังออกอีกรอบใหม่เนาะ
จ้า ดอกนี้พี่น้อง ขาเพิ่นจ้ะ แดงงามแห้ง ขาเป็นขาเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มงามๆอีกแล้วจ้ะ พี่น้อง
เข็นห่างๆเนาะ
จุ่มนี่
พี่น้องเพิ่นก็มาหาก่อนครับ ดอกได้เพิ่นมาเห็นก็เซากอยก็มาเก็บเอาบัดนี้ครับ
มาตาจ้ะมื้อนี้
มาหอดรถพี่น้องเพิ่นจอดสองสามคันเพิ่นเนาะ
จ้า
หลุดเพิ่นน้ำกันครับบัดนี้ว่าสิมันบ่ครับ แต่ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเล่มหมองละดอกสองดอกไปครับ อยู่นี่อีกดอกนึงครับ อู้เนาะหวานแห้งครับ
เพิ่นใหญ่กว่านี้ขาเพิ่นสิตุกปุกอยู่เด้อนี่จ้ะ
เผิงม่องเผิงน้ำอ้อยครับ อุ
อุ้ย้ขาเพิ่น
ยดอกเนาะ
ป๊าดพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์ดอกงามแห้งครับ
งามทั้งจ้า คือมีดอกเดียวเลยเนาะ
จังไดคือมีดอกเดียวเนาะ
หมู่เพิ่นไป หน้าหวานดอกงามๆเลยจ้า เกิดน้ำกันกับเห็ดผึ้งแดงเลยจ้าพี่น้อง
อันนั้นเผิงแดงครับ เป็นแดงล้างแตกเนาะ
จ้าดอกจูมเพิ่นจ้า
อันนี้เป็นดอกจูมมันครับ
อุ้ยพี่น้องดอกนี่ ป๊าด
สมบูรณ์แห่งเนาะ
ดอกอ้วนสมบูรณ์ดีขนาดเลยจ้า
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะสกอยมื้อนี้
กำลังงามเลยจ้ะพี่จ้าดอกนึง อุ้ยดอกเพิ่นพี่น้อง
เห็ดรังเขียวครับ
จูมเพิ่นจ้ะ
ดอกใหญ่เนาะทางนี้เนาะ
พี่น้อง
ดอกสมบูรณ์แห่งครับ
เห็ดไข่บ่ พี่จ้า
ออกหลายดอกอยู่เนาะ
หลายดอกอยู่จ้ะ
หมู่หนึ่งเหรอครับ
ดอกนี้เอาได้บ่บางอ่ะ
เอาได้อยู่บ่ แข็งอยู่ได้เนาะ
แข็งดีอยู่จ้ะ พี่จ้าดอกนึง
ดอกใหญ่เนาะทางนี้เนาะ
ดอกใหญ่ขนาดเลยจ้ะ อุ้ยดอกนี่
ดอกสมบูรณ์แห่งเนาะสกอย
ดอกนี้ที่ใหญ่แห้งแต่บ่าวนะป้า
ว่ามันเห็ดไข่เนาะ
งามแห้งจ้ะ
หากเป็นเห็ดล้างเขียวครับ ดมเบิงบ่ค่อยหอมปานใดเนาะน่าจะเป็นเห็ดล้างเขียวล่ะพี่น้อง
จ้า
นี่ครับพี่น้อง ได้ขึ้นกระตาแล้วเนาะ
จ้า
เลยก่นกระตามาแล้วครับ ส่งหมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เห็ดหน้าหวานครับ
ดอกงามๆเลยจ้า จูมงามๆเลยเนาะบ่าวนะ สามดอกจ้า
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ดอกแข็งดีงามดีขนาดเลยจ้า
ดอกจูมเพื่อนพี่น้องเห็ดหน้าหวานครับ แกงแสบคือกันเนาะซอกอย
จ้า เพิ่นออกได้หลายมือแล้วเนาะบ่าวนะ ส่วนมากก็สิมีแต่บานจ้ะแต่ว่าเป็นบานแข็ง ผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง ดอกงามแฮง ดอกเพิ่น
เขาหน่อยเนาะ
จ้าแต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่เนาะ
ดอกสมบูรณ์เนาะ
ดอกใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง ว่ามันเห็ดผึ้งเขาดงเนาะดอกมันใหญ่จ้ะ
ผลเจ้ากอยดอกหนึ่ง
เวลาบา
เนี่ยไปเห็นแต่ใบตองโปกอยู่นะ
นี่จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเถาเนาะ กำลังพอดีงามจ้ะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ สามดอกงามๆครับที่นี่
ดอกเพิ่นยังบ่ทันเถาเด้อจ้ะ ท้องเพิ่นยังงามอยู่จ้ะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์แฮงเนาะบ่าวนัด
ดอกใหญ่สมบูรณ์เนาะ
หอมหวานจ้า
แกงแสบปัญญังครับเฮ็ดเพิ่งเขาหน่อย รสชาติหอมหอมมันหวานเนาะ
จ้า อยู่นี่ดอกหน่อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง ว่ารุ่นนี้แนวบ่เห็นอีดีเด้อจ้ะ ใบตองหนานำเนาะ
สีคือใบตองเนาะ
จ้า
เบิ่งที่ละพี่น้อง ดอกว่ามันใบตองเนาะ อันนี้ดอกบานเพิ่นละครับหักบานแข็งพี่น้อง
บาน แข็งอยู่จ้า
ใส่ละซอกอย
นี่จ้ะ
เครื่องตาแล้วเนาะ
เทิงตาแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้จูมเพิ่นพี่น้อง
ดอกงามๆอีกแล้วจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามแห้ง
ผลครับทั้งเทิงครับสองดอก
ดอกงามแฮงเนาะ กำลังจูมกำลังงามเลยจ้ะ
ดอกงามเนาะสกอยเนาะ
งามแห้งจ้ะ จูมเพิ่นเด้อจ้ะ จีหน่อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะดอกนึง เพิ่นอยู่หมองสั้นๆจ้ะ
อันนี้ดอกบานเพิ่นครับ
บานจ้ะพี่น้อง
บานกับบานงามเนาะ
บานแข็งดีอยู่จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ
ออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
หมองละดอกสองดอกจ้ะ
หมู่ละสามสี่ดอกครับ
อยู่นี่อีกดอกนึงจ้ะ จีหน่อยเพิ่นจ้ะขึ้นมานำ
เพิ่งเขาน้อยครับ
ดอกเพิ่นพี่น้องจะให้เบิ่ง ปาด ขาเพิ่น
ออกติดกันเลยเนาะ
จ้า พี่น้อง
จูมงามแห่งเนาะ
แต่ว่าเห็นดอกเดียวจ้ะ แต่ว่าเรื่องความงามงามขนาดเลยจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เฮ็ดหน้าหวาน
อยู่นี่อีกดอกนึงครับ
พี่จ้ะ อยู่สองดอกเนาะ
สองสามดอกตัวสกอย
อืมดอกนึง ดอกกำลังพอดีงามเลยจ้ะ
มีเห็ดสองสองชนิดนี่เนาะออกสามชนิด
จ้า
เห็ดผึ้งแดงรังแตกผึ้งขาวน้อย แล้วก็เห็ดหนาหวานนี่แหละพี่น้อง ออกในข้างทางเลยเนาะสกอย
นี่ดอกงามทั้งพี่น้อง
เขามีดอกเดียวครับ
แดงใจวายเลยจ้ะ
ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
พี่น้องเลย
อืมขา
ขาเห็ดตุกๆอยู่จ้ะ พี่จ้ะดอกนึง ดอกนี้ก็สีใหญ่คือกันจ้ะ
พี่น้องสกอยเป็น นางเฝ้าเลยครับ
หลายดอกขนาดเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้อง
หลายดอกบ่สกอย
หลายดอกแห้ง ถ่ายภาพนิ่งให้ในบ่าวนัดเบิ่ง
ใช่
อู้ดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง ข้างที่ก็มีจ้ะข้างหลังก็มีเด้อจ้ะ
อุ้ยเนาะ ดอกบานเพิ่นครับคุณ
อืม
ดอกกำลังพอดีแกงเลยเนาะ
จ้า มาพอหมู่หนึ่งจ้าแน่นี่
ขันออกเพิ่นม่วงสีที่ได้อยู่เนาะสกอย
จ้า นี่เพิ่นออกหมู่ใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง หวังหันพอแต่มองละดอกเนาะบ่าวนัด
เป็นแดงๆเลยครับ
อืม อุ้ยคือดอกงามแท้เนาะ
ดอกก็สมบูรณ์เนาะ
จ้า
ดินซุ่มดีพี่น้องฝนตกเหมือนนั้นเนาะ
มือเฮาหมานเนาะ จ้า
อุ้ยเบิ่งที่ละพี่น้อง
โอ้ย
ดอกกำลังพอดีงามเนาะ
ดอกเพิ่นจ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะ ดอกหนึงจ้ะ
ขาก็อ้วนใหญ่เนาะ
จ้ะ
พุ่นครับทั้งในพุ่นก็มีพี่น้อง
หมู่ใหญ่เติบอยู่จ้ะอยู่นี่ แต่ดอกงามๆนะบ่าวน่ะ
พุ่นครับทั้งในพุ่นครับ ดอกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
จ้ะ มีดอกใหญ่เพิ่นพี่น้องปุ้ยขาเป็นขาเลยจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับ
บานเพิ่นจ้ะแต่ว่าบานแข็งเอาได้อยู่จ้ะ
มีบอสกอย อันนี้บานเพิ่นครับ
ดอกบานเพิ่นจ้ะ บานก็สมบูรณ์ขนาดพี่น้อง ป้าดดอกนี่
อู้เนาะ ว่ามันหมวก
แกงได้อยู่จ้ะ หมู่เดียวกันเด้อนี่จ้ะ หลายดอกเติบเนาะ
อุ้ยดอกบานเพิ่นเนาะ
ดอกบานเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่แห้งครับ มันติดกันอยู่บ่สกอย
เพิ่นติดกันอีหลีจ้ะ
อุ้ยเนาะ
หุ้ยซองดอกก็แกงอิ่มนะเด้อนี่จ้ะ ดอกใหญ่แฮง
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะสกอย อันนี้เป็นหมู่ไม้ครับ หมู่หันก็หลายเติบเนาะ
จ้า ได้ละบ่าวนะ
สองดอกได้อยู่ฮะ ดอกหนึ่งขางกกใหม่ ดอกในเงาใหม่เนาะ
เก็บยากแน่จ้ะเพิ่นเกิดในเงาไม้ พี่จ้ะ ดอกน้อยเพิ่นบ่าวนะ
อันนี้ดอกบานเพิ่นครับ อู้บานดอกใหญ่แห่งเนาะ
ขาเพิ่นจ้ะ แต่ว่า ดอกเพิ่นยังดีอยู่จ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นสกอย
เอาไว้เนาะ หน่อยแฮง พี่จ้ะ
อันนั้นดอกสีเหลืองเนาะ
บ่าวนัดเบิ่งนะ
โอ้จีหน่อยเพิ่นเนาะ
ดีหน่อยเพิ่นจ้ะ
อีกจักมือสองมือเพิ่นละพี่น้อง
ปกก่อนเด้อจ้ะ
ผุนสกอยดอกหนึ่ง แนมเห็นแตงแดง
นี่จ้ะ โอ้ยขาเพิ่นพี่น้อง
ขาใหญ่แห่งเนาะ
ตุกปุกอยู่เนาะบ่าวนัด ถ้าแม่นเพิ่นดอกใหญ่คือสิคักเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกงามแฮะ
อันนี้ดอกบานเพิ่นพี่น้อง
รุ่นนี้ ดอกเดียวก็แกงอิ่มแล้วจ้ะ
พอดีแกงข้าวเนื้อข้าวนางเนาะ
นี่จ้ะดอกหนึ่ง
อู้
ดอกนี่ ดอกนี้เพิ่นบ้านเถาแห้งจ้ะ
ท้องเพิ่นยังอันนี่นมอยู่เนาะ
บ่าวนัด เห็นอีกแล้วจ้ะอุ้ย
อู้ ขอถ่ายรูปแน่เด้อพี่น้องพี่น้องงามแห้ง
ขอภาพ โอ้เป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง จังไงเนาะบ่าว
เก็บดอกใหญ่เพิ่นขึ้นเนาะ ใบตองปกเพิ่นครับ
คันบ่เปิดใบตองขึ้นก็บ่เห็นเลยจ้ะ
ดอกนั้นหัวหักเลย
มีแต่งามๆเลยเนาะ
จูมหนึ่งครับ
เห็นจุ่มหนึ่งจะอยู่นี่
เห็นแต่ห้อยพี่น้องมันเคลียร์อยู่เนาะ
จ้า
สามจูมครับอยู่นี่
จุ่มกำลังพอดีงามเลยจ้ะ พ่นผลใบตองขึ้นน้อยเดียวเนาะ
ยางไหวบ่เห็นเนาะ
จ้า นี่จ้ะ
บางหันพอดอกบานเพิ่นเนาะ
จ้า จีหน่อยคนเบานะ ไม่ใช่
ครับทั้งหนาวครับ
สีแดงๆงามๆเลยจ้ะ สองดอก
มีแต่ดอกงามๆเนาะมื้อนี้
ดอกนี้งามมันจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้พอดีงามเลยเนาะ
ดอกเถาเพิ่นบ่สกอยนะ ทางไหนนะ สองดอก
เถาแล้วเนาะ แดงๆเลยจ้ะ ดีอะพ่อรู้เนาะ พี่จ้าดอกนึง ดอกหน่อยจ้ะพี่น้องคนบ่เห็น นี่จ้ะ
อันนี้เป็นคนละพันธุ์พี่น้อง
รสชาติเพิ่นออกส้มๆเด้อจ้ะ
ขาเพิ่นสีมันเมินเนาะ
จ้าโอ้ย
นั่น
ดูดมือซ้ำเพิ่นมือจ้ะพี่น้อง
ดอกกระเหลือง ไต่ทองเพิ่นสีเหลืองแห้งกว่า เพิ่งแดงล้างแตกเนาะ
แล้วอันเพิ่งแดงขาเพิ่นสีแดงเนี่ยต้นนี้ขาสีบ่แดงจ้ะพี่น้อง
ดอกบานเพิ่นก็ลายอยู่เนาะ
หลายอยู่จ้ะเพิ่นออก
ซอก ซอกกอยเกือบเหยียบดอกจูมเพิ่นเด้อน่ะ
เพิ่นออกเป็นโมคือกัน
เห็นบ่ดอกจูมเพิ่นนี่นี่
โอ้ นี่จ้าจุ่มเพิ่น ลักษณะของดอกจูมเพิ่นจ้ะ
ดอกงามคือกันเนาะ
ใช่ละสักกอยเห็นดอกนึงอยู่
สิเต็มตาอีกรอบสองแล้วพี่น้อง รอบแรกเอาดอกบานเพิ่นออกเนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกสองจูมครับ
เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
อันนี้จะเป็นแดงล้างแตกครับ ขาก็สีแดงเนาะ
ใช่ละ อ๋อนับนี่จ้ะ ลักษณะดอกเพิ่นสิต่างกัน
นี่ครับ อันนี้ที่
ต้นนี้สิแดงแปลกว่าเนาะ
แดงล้างแตกก็ แดงอันนี้เนาะ
จ้ะ
เขาเอิ่นแดงหยังดอกพี่น้อง ขาเป็นมันเหมือนแดงสม
แต่ว่ารสชาติเพิ่นสิส้มๆจ้ะพี่น้อง มาเอาจูมเพิ่นจ้ะบัดนี้ อุ้ยดอกงามแฮะ
ดอกจูมมันครับ
อุ้ย จูมงามแฮงจ้ะ
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
มีแต่จูงงามๆเลย
อยู่นี่มีแต่สีแดงเนาะสกอย
จ้า
ยางมาตามมาเฮ็ดเผิงหวายพี่น้องมันนี่
ป๊าด
เผิงหวายหรือเผิงเทียนเนาะเพิ่นเอิ้น
จ้า
อู้เบิ่งขาดีละพี่น้อง
ดอกเพิ่นพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์เนาะ
ตาอ่อนสอนแฮะเนาะ
อู้ ดอกน้อยเห็นโปกไว้บ่สกอย
จ้า นี่จ้า
ผู้นี้ครับพี่น้อง
เป็นแผ่นเลยเด้อจ้ะ
เป็นหมูใหญ่แห้งเนาะ
มีดอกบานเพิ่นจ้ะ
บ่แม่นได้สาวกอย
โอ้ยบ่แม่น
อันนี้เป็นเห็ดเผิง
เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดผึ้งหวานจ้ะ
เผิงหวาน คือจังเผิงเขากำเนาะ
จ้า จ้ะ โอ้ว่าแต่มันดอกอันเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ
ออกน้ำกันครับ โอ้มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ โอ้ยดอกตุปุกติกปิกเลยครับ ตอนสอนเนาะ
จ้ะ ป้า
โอ้
ดอกนี้พี่น้อง
ย
อุ้ยขาเพิ่น ดอกได้หน่อยแห้งก็บ่เอาเนาะ
บ่เอาบ่สักซอยดอก
จ้ะ ป๊าดขาเพิ่น
เสียเบิ่งดอกนี้พี่น้อง อุ้ย สมบูรณ์แห่งครับ
ขาใหญ่แฮงจ้ะ
ขายาวอัดลาดเลย
เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้อง
เต็มตาแล้วครับตอนนี้ อุ้ยเนาะเผิงหวายเนาะ
มีแต่ดอกขาหมกๆเนาะ
บางคนเพิ่นก็เอิ้นเฮ็ดเผิงเทียนเนาะ
รสชาติเพิ่นจะขมๆแน่จ้ะแต่จะขมบ่แห้งปานใด
ผู้มักคมก็แซ่บเนาะ
จ้าขมๆขายไว้เลย ดอกกำลังงามเลยเด้อจ้ะ มาเอาเห็ดผึ้งแดงต่อจ้ะบัดนี้ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ พี่จ้ะ
บานก็หลายคือกันเนาะสกอย
จ้ะ
จูมก็มีบานก็มีพี่น้อง
อุ้ยลายดอกเต๋อคือตัวนี้บาวหนักเนี่ย
ออกก็ออกให้ขางทางยางเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นบ่เห็นครับ
อยู่น้ำทางหลายกับบ่เห็นดอกจ้ะ พี่น้อง
จุ่มหนึ่งครับอยู่นี่
พอเป็นเงาเลยจ้ะอุ้ย
ออกในขางทางยางเลยเนาะ
ดอก จ้ะ
เฮ็ดก็บ่ออกไกลทางปานใดพี่น้อง
นี่จ้าหลังเพิ่นแตกเนาะ
เพิ่นย่านเซากอยบ่เห็นบ่เนาะ มาออกแถวเลาะทางครับ
ย่างมาพอดีเห็นเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ
ข้างหน้าก็มีได้พี่น้องพุ่น เห็นแตแดงๆครับ
เพิ่นเป็นเหงาเบาๆนะ
สองดอกติดกันเลยเด้อ จีหน่อยเพิ่นทั้งไต่มือไต่ค้อนใหม่นี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ปกไหวก็ได้สักคอยนี่
แนมบ่เห็นบางครับ
เอาไว้กันนี่ก็ได้ปกไว้ ดอกงามแฮงเนาะ
เป็นสีแบบเดียวกันนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> แนมเกือบบ่เห็น
มาเอาดอกนมเพิ่นพี่น้องบัดนี้
ดอกงามๆเพิ่นเลยจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึงครับ
อยู่นี่ก็หลายดอกเติบ
ย่างลบหน้าลบหลังอยู่นี่เนาะสกอย
จ้ะ
<laughs> อันไหนไปใส่อยู่พี่น้อง
เพิ่นบังใบไม้จ้ะ แนมบ่คักก็สิบ่เห็น อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นี่แต่ดอกกำลังงามเนาะ
กำลังงามเลยจ้ะ
ออกห่างๆกันแหละพี่น้องมองละสามสี่ดอกครับ
สีแดงๆงามๆเลยเนาะบ่าวนะ ป๊าด ขาเป็นขาเลยจ้ะ นี่จ้ะดอกนึง งาม
มื้อนี้ล้นตาพี่น้องมื้อนี้ มีแต่สีแดงๆเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นพอดีเนาะทำเนี่ย
อันนี้ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ
ขาเพิ่นหน่อยๆจ้ะตัวนี้
หาเรียวๆครับ ย่างกลับมารถพี่น้องมาเก็บเอาอยู่ข้างรถอีกครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ ถือว่ามันอยู่เนาะบ่าวนัดมัน
โอ้ สามสี่ดอกเรียงเลยเนาะ
เลี้ยง เลี้ยงเลยจ้ะ ย่างไปย่างมาก็มาเก็บรถอยู่แถวรถละจ้ะ เก็บรถไปจ้ะเก็บเห็ด
นะครับ
โอ้
เก็บเห็ดอยู่แถวรถครับ
มาเก็บรถเช้าก่อนว่ะ งามเลยจ้ะ เบิดแล้วเบาๆนะ
ดอกบานก็มีพี่น้อง
บานก็มีจูมก็มีจ้ะ
ทางหน้าสองจูมตะกอย
เอาจูมเพิ่นก่อนจ้ะ โอ้ย
ดอกงามตัวละเนาะ
จูมนี่บ่าวนัด ป๊าดขาเพิ่น
ดอกสมบูรณ์แห้งครับ
จุกมุกเลยจ้ะ เอาบานเพิ่นไปพร้อมจ้ะ บานกับบานแข็งเนาะ
เต็มกำมือเสากอยเป็น ออกโมงใหญ่อยู่เนาะ ดอกปานหักบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งครับปานก็หลายอยู่
หมู่ใหญ่จ้ะหมู่เดียวกันจ้ะกับที่เฮาเก็บจูมวังหันเนาะ
อู้เนาะ
ผาเป็นผาเลยพี่น้อง
เฮ็ดก็มาออกแถวเลาะรถเนาะ
ป๊าดพี่น้อง
อู้มือเสาย่างกายพี่น้อง เผิงม่องเผิงน้ำอ้อยครับ
ขาเพิ่น
สมบูรณ์แห่งเนาะ
ดอกนี่ เสียงหักปอกตัวพี่น้อง งามแฮงเนาะ
เอาละครับพี่น้องก็มาฮอดช่วงถ่ายคลิปของเฮาแล้วครับ มาสรุปผลงานก็สกอยครับมื้อนี้
นี่จ้ะ ยอดที่ได้ของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงจ้ะหลักๆเลยจะเป็นเห็ดผึ้งแดงจ้ะ
แดงล่างแตกเนาะ
จ้าตานี้ส่วนมากจะเป็นดอกจูมจ้ะ ดอกบานเก็บใส่ถุงก็ได้ถุงบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดมื้อนี้กับภูพระลานสูงอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ห้า เมษายนปีพศหกห้าจ้ะ ก็รอลุ้นนำกันจ้ะมื้อหน้าคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปหาหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เอาละครับพี่น้องชื่นชอบมากคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้ามือหน้าครับ สวัสดีครับ